สวัสดีค่ะ Topsibian จากคำกล่าวที่ว่าอดีตมักทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ บอกเลยว่าไม่เกินจริง เพราะมีคนไปพบสิ่งเหล่านั้นถูกทิ้งร้างเอาไว้กลางทางเข้านะสิ แต่ที่เหลือเชื่อกว่าก็คือ หลายชิ้นยังอยู่ในสภาพเดิม ไม่ผุกร่อน เหมือนรอวันฟื้นคืนชีพเลยล่ะค่ะ หูย แค่ได้ยินก็น่าตื่นเต้นแล้ว จะมีอะไรบ้าง พร้อมแล้วก็ลุยเลยสิคะ เรามี TopSib Box โฉมใหม่ ให้คุณอร่อยจุใจในปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม มีขนมใหม่ๆ รสชาติอร่อยๆเพียบ เช่น คริสช็อกโก้ ลูกอม DIY คิดแคทรสชาติใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย yum Enjoy และแชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้มากขึ้น มาเลย สั่งซื้อกล่องของเราผ่าน LINE @topsib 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 ลิงก์ใต้ description สุสานพาหนะ ปกติพวกรถไฟเก่าที่ถูกทิ้งไว้ในสถานีรถไฟ มักจะมีอยู่ 2-3 โบกี้เท่านั้น แต่พอมาเห็นสุสานเก็บซากรถไฟวิกเบอรี่ในเลสเตอร์ ใครเห็นเป็นต้องอึ้ง มันเยอะมากอะคุณ ดูทรงแล้วเป็นร้อยโบกี้เลยมั้งนั่น ว่ากันว่าที่นี่ถูกสร้างขึ้นในปี 1973 ใช้เป็นสถานที่แยกชิ้นส่วนเป็นเศษวัสดุเพื่อขาย โดยหัวรถจักรดีเซล รถจักรไฟฟ้าที่รถรางและล้อเลื่อนมากมาย จะถูกส่งมาที่นี่ โดยเฉพาะคลาส 25 ที่นิยมใช้มากที่สุดในอังกฤษ มีมากจนวางซ้อนกันได้ 3 แถวแบบนี้เลยล่ะค่ะ แต่แล้วในปี 1991 ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น ลานเก็บรถไฟแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้างไป และไม่ใช่แค่รถไฟนะ ยังมีเคสที่นำพวกรถรางผุๆพังๆไปทิ้งในป่าเหมือนกัน ส่วนจะเป็นของใครนั้น งานนี้นักสืบต้องทำงานยันสว่างแล้วล่ะ เครื่องบินรบมิก 23 มองเผินๆก็นึกว่ายานอวกาศในหนังเรื่อง Star Wars แต่ดูอีกที อ้าว ไม่ใช่นี่นา มันคือเครื่องบินขับไล่รุ่นมิก 23 ที่ถูกพบโดยหน่วยสืบราชการลับของตะวันตกในราวปี 1962 ตั้งอยู่ในฐานทัพอากาศสเมนิก ที่ถูกใช้เป็นฐานทัพอากาศตั้งแต่ปี 1945 โดยฐานบินถูกปรับปรุงครั้งแรกในปี 1966 มีรันเวย์คอนกรีตยาว 2,000 เมตร และเพิ่มเป็น 2,500 เมตร ร่วมกับโรงเก็บเครื่องบินคอนกรีตแบบพรางสายตาในเวลาต่อมา โดยถูกใช้เป็นโรงเก็บเครื่องบินขับไล่ไอพ่น จนกระทั่งปี 1983 มีเที่ยวบินพาณิชย์ถูกสกัดดาวรุ่ง และคาดว่าเกิดจากเครื่องมิก 23 จากฐานบินนี้ ทำให้หลังจากนั้นฐานทัพแห่งนี้ถูกระงับการใช้งาน มีเพียงซากเครื่องบินไม่กี่ลำที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าเคยเป็นฐานทัพอากาศมาก่อนเท่านั้น ประภาคารอนิวา เห็นแล้วแอบหลอนกันเลยทีเดียว กับประภาคารร้างอนิวา ที่อยู่ทางตอนใต้ของเกาะซาคาลิน ว่ากันว่าบริเวณนั้นมีคลื่นแรงหมอกหนา จนมีเรืออับปางแถวนั้นหลายลำ เอ้า แล้วไปสร้างตรงนั้นทำไมกันล่ะ นั่นก็เพราะชาวญี่ปุ่นที่ถือครองเกาะซาคาลินอยู่ในช่วงปี 1930 สร้างขึ้นมาเพื่อใช้สอดส่อง และส่งสัญญาณให้กับเรือบรรทุกทหาร และเรือบรรทุกสินค้า จนกระทั่งได้ประภาคารความสูง 31 เมตรทั้งหมด 9 ชั้น และถูกใช้งานมาเกือบ 30 ปี ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนการทำงานใหม่ให้เป็นแบบอัตโนมัติ ด้วยเครื่องกำเนิดไอโซโทปรังสีในปี 1990 แต่หลังจากนำเครื่องออกในปี 2006 ประภาคารหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างให้อ้างว้างตั้งแต่นั้นมา และกลายเป็นที่อยู่ของนกนางนวลแทนค่ะ โดมปริศนาในคาซัคแลนด์ สิ่งปลูกสร้างที่ดูเหมือนจานบินกับหนอนผีเสื้อ3ตัวที่เห็นอยู่นี้ เอาจริงถ้าไม่มีเหล่าคนล่าผีไปสรรหา ก็คงไม่มีใครไปพบ เนื่องจากมันอยู่กลางทะเลทรายตอนใต้ของคาซัคแลนด์ แถมยังถูกทิ้งร้างมาหลายปีอีกต่างหาก มีข้อมูลว่าโดมเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1982 โดยแพทริเซียเซฟ เจ้าของบริษัท Inner Con Technology เพื่อใช้เป็นโรงงานผลิตแผงวงจรคอมพิวเตอร์มาที่นี่ โดยงบประมาณการสร้างโดมละไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาท แต่น่าเศร้าที่ความจริงไม่เป็นดังฝัน เพราะในปี 2006 บริษัทไม่ได้จ่ายเงินกู้กับธนาคารตามเวลา จึงถูกยึดทรัพย์สินของบริษัททั้งหมด ขณะที่เจ้าของไอเดียนี้ก็ไม่เคยแวะมาที่นี่อีกต่างหาก โดมผลิตคอมพิวเตอร์จึงกลายเป็นโดมร้าง และกลายเป็นที่แหล่งรวมตัวของวัยรุ่นในปัจจุบัน ปืนอวกาศจากโปรเจกต์ฮาร์ป ใครจะไปคิดว่าบนภูเขาที่แสนสงบร่มรื่น จะมีปืนใหญ่ขึ้นสนิมตั้งอยู่แบบนี้ด้วย แน่นอนว่าไม่ได้ฝันไป เพราะตรงนี้อดีตเคยเป็นลานทดลองยูมา และปืนใหญ่สองกระบอกนี้คือปืนสำหรับยิงวัตถุขึ้นไปบนอวกาศที่หลงเหลือมาจากโปรเจกต์ฮาร์ป โดยในปี 1950 มีแนวคิดถึงการส่งวัสดุไปยังอวกาศด้วยปืนใหญ่แทนจรวด ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมาก พอสร้างสำเร็จก็เริ่มทดสอบปืนขนาดลำกล้อง 40 เซนติเมตร ความยาว 36 เมตรครั้งแรกในปี 1963 ที่เกาะบาเบโดส จนสุดท้ายสามารถส่งวัตถุขึ้นไปถึงความสูงที่ต้องการได้ ก่อนจะถูกนำมาสร้างสถิติโลก ด้วยการส่งวัตถุขึ้นไปในอวกาศได้สูงถึง 179 กิโลเมตร จนกระทั่งปี 1967 สหรัฐก็ยกเลิกโครงการ ก่อนจะหันไปทำกระสวยอวกาศแทน และทิ้งปืนที่ว่านั้นไว้เป็นซากอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ รถถัง T-34 นี่ไม่ใช่ของเล่น แต่เป็นรถถังรุ่น T-34 ที่ถูกใช้ที่กรุงปรากในปี 1968 แต่ที่มันมีสีหวานแหววแบบนี้ เป็นเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์จลาจลสงบ มันก็กลายเป็นของซื้อขายมาเรื่อยๆ จนในปี 1995 มีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คนหนึ่งกำลังหาของขวัญให้กับลูกชาย จึงซื้อและนำไปตั้งไว้ที่ใจกลางเมืองเบอร์มอนซี กรุงลอนดอน ทว่าลูกชายไม่ใช่เหตุผลเดียวของการซื้อครั้งนี้ แต่ต้องการประชดเทศบาลที่ไม่ยอมให้เขาสร้างบ้านบนพื้นที่นั้นด้วยการหมุนหัวปืนไปทางสำนักงานเทศบาล และเรื่องตลกคือเทศบาลดันอนุมัติ เพราะคิดว่าเขาหมายถึงถังบำบัดน้ำ เมื่อข่าวนี้กระจายออกไป คนจึงให้ความสนใจและมาช่วยเพ้นสีต่างๆในแต่ละเดือนด้วยนะ เรือคอนกรีต SS Palo Alto เชื่อไหมว่านี่คือเรือที่สร้างจากคอนกรีต ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิด มันคือเรือรบจริงๆ ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกที่เมืองโอ๊กแลนด์ เพื่อใช้เป็นเรือรบในช่วงที่เกิดวิกฤตขาดแคลนเหล็กอย่างรุนแรง ในปี 1917 จึงมีการทดลองใช้คอนกรีตเสริมเหล็กแทน เพราะหาง่ายและราคาถูกกว่าเหล็กกล้า แต่ก็ไม่ได้ใช้งานแต่อย่างใด เพราะเรือสร้างเสร็จในปี 1919 แถมไม่มีสมรภูมิรบใดยังต่อสู้อยู่ เรือลำนี้จึงจอดนิ่งอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งปี 1929 มีบริษัทเอกชนซื้อเรือลำนี้ไปทำสถานบันเทิงที่หาดซีคลีฟ แคลิฟอร์เนีย ก่อนที่เรือ SS Palo Alto จะถูกทิ้งร้างหลังเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ และจอดนิ่งติดกับท่าจนถึงปี 2007 ก่อนจะถูกพายุถล่มหักเป็น 3 ท่อน งานนี้ทางรัฐเลยปล่อยให้เป็นแหล่งปะการังเทียม และสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปแทนตั้งแต่นั้นมาค่ะ Dragon Peak Lodge เรื่องของฮวงจุ้ยใครว่าไม่สำคัญ อย่างบ้านที่ดูใหญ่โตหรูหราหลังนี้สิ ทำไมถึงถูกทิ้งร้างหลังให้โทรมแบบนี้กันล่ะ นี่คือบ้านเลขที่ 32 ถนนลูกาส ถูกสร้างขึ้นราวก่อนปี 1939 ในเขตปกครองพิเศษฮ่องกง ดูเหมือนทุกอย่างจะ happy แต่ว่ากันว่ามันมีฮวงจุ้ยไม่ดี มีเรื่องแปลกๆและสยองขวัญเกิดขึ้นกับเจ้าของมาหลายครั้ง ทั้งเหตุการณ์ล้มละลาย การเสียชีวิต และการฆาตกรรม แน่นอนว่าชื่อเสียงแบบนี้ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ และถูกทิ้งร้าง แม้ต่อมาจะมีการปรับปรุงขึ้นใหม่ในปี 2004 แต่ก็ถูกล้มเลิกไปโดยทีมช่างก่อสร้าง เพราะพวกเขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เป็นประจำ ทั้งๆที่ไม่มีใคร หลังจากนั้นก็ถูกทิ้งร้างอีกครั้ง ก่อนจะกลายเป็นที่ท่องเที่ยว และแหล่งโชว์ศิลปะกราฟฟิตี้แบบในปัจจุบัน ค่ายกักกันโกลิโอต็อก เกาะที่มีภูมิทัศน์สวยสะอาดตาแบบนี้ ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังของมันมืดมนสุดๆ เพราะเกาะโกลิโอต็อกเกาะรกร้างของโครเอเชียในทะเลแอเดรียติกตอนเหนือ ตั้งแต่ปี 1949 ก็ใช้เป็นที่กักขังนักโทษทางการเมืองของสหพันธ์สาธารณรัฐยูโกสลาเวียในสมัยนั้น โดยมีเกาะสเวติเกเกอร์ใกล้ๆกันใช้กักขังนักโทษหญิง จนมาถึงปี 1980 ค่ายกักกันสเวติเกเกอร์ถูกเปลี่ยนเป็นเรือนจำประจำก่อนจะถูกทิ้งร้างในปี 1986 ส่วนค่ายกักกันโกลิโอต็อกก็ถูกส่งต่อไปให้เขตอำนาจศาลของสาธารณรัฐประชาชนโครเอเชีย และถูกปิดตัวลงเมื่อวันที่ 30 ธันวาคมปี 1988 ตั้งแต่นั้นมาบนเกาะที่ตั้งอดีตเรือนจำทั้งสองก็กลายเป็นที่เลี้ยงแกะและแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบัน หอสังเกตการณ์แห่งบาฮามาส บนเกาะปะการังทางเหนือของเกาะนัสซอ ประเทศบาฮามาส มีสิ่งก่อสร้างคล้ายจานบินขึ้นสนิมลอยเหนือทะเลอยู่ ถึงจะแอบโทรมแต่ก่อนหน้านี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของสวนน้ำ Coral World International ที่เปิดตัวในปี 1987 และทำให้เกาะนัสซอกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโด่งดังอันดับต้นๆ เพราะข้างในมีทั้งพิพิธภัณฑ์ หอสังเกตการณ์ใต้น้ำ กิจกรรมดำน้ำสำรวจใต้ทะเล และโรงแรม ต่อมาในปี 1995 อุทยานถูกขายต่อให้กับเจ้าของโรงแรม Melios Nassau Beach และถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Silver Key กิจการดำเนินไปได้ด้วยดี แต่แล้วทุกอย่างก็พังทลายลงเมื่อพายุเฮอริเคนฟอยมาเยือนบาฮามาสในปี 1999 พายุทำให้สะพานเชื่อมไปหอสังเกตการพังลง จนไม่มีใครสามารถข้ามไปที่นั่นได้อีก และหอสังเกตการแห่งนี้ก็ถูกหลงลืมไปในที่สุด ชุมชนพิรามิเดน หากไปเยือนหมู่เกาะสวาลบาร์ที่นอร์เวย์ คงมีโอกาสได้เห็นเมืองพิรามิเดน เมืองร้างของชาวโซเวียตแน่ๆ โดยในปี 1910 มีคนมาสำรวจและก่อตั้งเหมืองถ่านหินขึ้นที่นี่ แต่ก็ไม่ค่อยได้อะไรมากนัก จึงขายชุมชนนี้ให้แก่สหภาพโซเวียตในปี 1927 ก่อนที่พวกเขาจะนำคนจากยูเครนที่มีประสบการณ์เข้ามาทำงานที่นี่ ด้วยความที่เมืองนี้มีประชากรมากถึง 1,000 คน ทำให้มีบริการต่างๆขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงหนัง ห้องสมุด และโรงอาหาร รวมไปถึงสระว่ายน้ำ แต่ต่อมาในวันที่ 31 มีนาคม 1998 เมืองปิดตัวลง และผู้คนก็ย้ายจากไป กลายเป็นเมืองร้างที่เหลือเพียงกลิ่นอายของความเจริญที่อยู่ในสิ่งปลูกสร้าง ให้คนรุ่นหลังได้มาสัมผัสเท่านั้น สนามแข่งลูซาคามิ เชื่อว่าทุกคนต้องมีสถานที่เก่าในดวงใจ ที่อยากให้กลับมาสวยงามเหมือนในอดีต เช่นเดียวกับเรื่องราวของสนามกีฬาแห่งนี้ที่ถูกสร้างขึ้นให้เป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในสาธารณรัฐเช็ก สามารถบรรจุผู้ชมได้ถึง 50,000 คน ของสโมสรโบยอฟกาเบอร์โน แต่แล้วในปี 2001 สโมสรก็ถูกบังคับให้ย้ายสนาม เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของฟีฟ่า มันจึงต้องปิดตัวลง แต่แล้วในปี 2015 ปีเตอร์ชวันคาลา ก็จัดโปรเจกต์การแข่งขันอำลาการเป็นนักฟุตบอลของตนขึ้นมา ทำให้สนามกีฬาก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่พองานจบก็ต้องเลิกใช้ เพราะการสั่งการของรัฐ ถึงอย่างนั้นก็มีทีมเยาวชนของสโมสรโบยอฟกาเบอร์โน มาซ้อมกันเป็นระยะจนเกิดโครงการปรับปรุงสนามกีฬาลูซาคามิ ด้วยงบประมาณกว่า 1,007 ล้านบาท ให้สามารถกลับมาใช้การได้ในอนาคตนี้ค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ